ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เรามาจูนรถคันละ3ล้านบาทกัน Road Glide CVO 2022 นะครับ สีส้มดำ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอัตตี้ฟรีแมนนะครับในช่อง CFM สุพรรณนะครับ วันนี้เรามีนัดจูนอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับ กับกล่องนี้เลย diag4 นะครับ ใช้เป็นซื้อลายเส้นนะครับ วันนี้เรามาจูนรถคันละ3ล้านบาทกัน นะครับนั่นแน่ Road Glide CVO 2022 นะครับ สีส้มดำ สีนี้ผมว่าผมเห็นคันเดียวในไทยก็คือที่ร้าน CFM สุพรรณนี่แหละครับผม นะฮะวันนี้เราได้ลูกค้าซื้อแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่เอระยองด้วยนะครับ นี่ตบมือครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เอระยองด้วยนะครับ ที่ซื้อรถกับเราและไว้ใจให้เราจูนให้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรา จะจูนเจ้า Road Glide CVO นะครับเดี๋ยวดูกันว่าแรงม้าจะขึ้นมาเท่าไหร่ เดิมเท่าไหร่นะครับ หลังจูนเท่าไหร่นะครับ อันนี้เซตนี้นะครับ ราคาครับเพิ่มพร้อมขึ้น dyno นะครับ ราคานี้ 15,900 บาทนะครับ ราคานี้ไม่แพงนะครับ ก็คือรวม กล่องจูนพร้อมขึ้น dyno test นะครับ จูนโดยผมนะครับ ราคา 15,900 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในคลิปนี้ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับห่างหายไปนานวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ เราก็ไปอัปเดตข้อมูลอะไรใหม่ๆ มาเยอะนะครับ มาเยอะมากเราก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกท่านใน YouTube ได้ดูกันนะครับอย่าตามกันไปดูเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลมาก่อน เดี๋ยวดูข้อมูลพอดีช่างใส่ท่ออยู่นะครับกับรถไกด์เดี๋ยวดูข้อมูลแล้วผมมานั่งปั้นตารางแล้วค่อยไป test กันบน dyno อีกทีว่าจะได้กี่แรงม้านะครับไปเราไปลุยกันเลย เข้าสิเอาเสร็จยังอ่ะ เสร็จยังอ่ะ นะครับ ตอนนี้รถได้ขึ้น dyno แล้วนะครับ เปลี่ยนท่อเสร็จแล้วนะครับ คอท่อที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยเป็น Vance and Hines 2ออก2นะครับ ไม่ใช่เป็น Power Dual แล้วก็ปลายท่อนะครับเป็น CFR นะครับ จีบนอกจีบในเลยนะครับ ตัวนี้สีโครเมียม แล้วรถเป็น Road Glide CVO นะครับ ปี 2022 นะครับ ตื่นเต้นมากครับจูนรถคันละ3ล้าน
ตื่นเต้นมากครับ
แม่ ขายได้ไม่พอขอบคุณมากเลยขอบคุณพี่เอระยองมากจริงนะครับที่ไว้ใจให้ผมคนนี้เด็กคนนี้นะครับได้ ลองจูนรถละ3 ล้าน <laughs> ถ้าอย่าดูกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยนท่อไปแล้วนะครับเจ้า CVO เนี่ยแรงม้าติดโรงงานมาเท่าไหร่แล้วหลังจากเรา reset ไปจะกี่ดีขึ้นยังไง แล้วก็แรงม้าจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้เลยครับผม ไปลุยกันครับ นี่ครับหลังจากที่เรา test run แรกไปนะครับโดยที่มีแค่ท่อเรายังไม่ได้จูน รถติดโรงงานมา dyno ของ Dynojet เนี่ย 250i ที่ร้านผมเนี่ย นะฮะ Max Power เนี่ยอยู่ที่ 92.96 นะครับ แล้วก็ Max Torque เนี่ย 163.21 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พอผมจูน up เข้าไปแล้วเนี่ยแรงม้าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับแรง torque จะขึ้นเท่าไหร่นะครับ เรามาติดตามชมกันนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการจูนเสร็จแล้วนะครับ จากแรงของเดิมนะครับ 92.96 นะครับตอนนี้แรงม้าขึ้นมาเป็น 95.36 นะครับ ก็ภูมิใจนะครับรถเดิมนะครับไม่มีอะไรมีแค่ท่อนะครับเปลี่ยนท่ออย่างเดียวเลยคันนี้ ซื้อที่เราเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋ระยองด้วยนะครับไว้ใจเรานะครับทั้งรถทั้งจูนนะครับทั้งอะไหล่นะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ผมเลยนะครับอัตตี้นะครับ 0875932222 นะครับหรือน้องกอยนะครับ 0863062222 หรือเจ๊ติ๋มครับ 0841375545 นะครับใครมาร้านเราไม่ถูกนะครับเข้า Google Map นะครับแล้วพิมพ์เลย CFM Suphanburi นะครับ มีทุกอย่างให้ท่านเลือกยันอาหารนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพจ CFM สุพรรณนะครับ CFM Part and Accessory นะครับแล้วก็ IG ก็ CFM Suphanburi กับ Arty Performance นะครับฝากทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราทำการปิดก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาจูนกับคันไหนหรือจะพามาดูรถคันไหนหรือมีรถคันไหนมาขายเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับวันนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เยอะๆนะครับผมจะได้รวยๆกับเขาบ้างอยากจะขับซุปเปอร์คาร์แล้ว <laughs> นี่หยอกๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah. You know what? I like the players. Yeah. Play your thing. Play your thing. Oh, your thing. Got the Shawty get down, baby, got him having all the time. So that she don't play around, cover my ground, got game by the pound. Getting tired.